ดูทุกคนปูลมไต่ตามหลังกันยืดย่ายยืดย่าย มันขึ้นเวลาฮ้อนขึ้น เขาเรียกปูลมนะพ่อเนาะ น้ำแห้ง
น้ำคลองมันแห้ง
เยอะแยะเลย
โอ้ย คือพ่อปูนาเนาะ ลง
ปลาตัวไต่
ขึ้นมาสิไปเก็บขึ้นมากินกับตำบักหุ่งปูน้อยเนาะ สุดยอดเลย
ไต่ตามหลังกันเยื่อยย่ายเยื่อยย่ายเต็มหมดเลยทุกคน ตามหลังกันไป
น้ำคลองนี่มันแห้งก่อนคลองอยู่บ้านตัวนี่แม่ เห็นบ่ยาวะ
แห้ง อันนี้มันแห้ง แห้ง
ตอนน้ำมันยังลงหิมจากฝั่งน้อยเดียวมาตอนมาเลย อันนี้มัน
น้ำมันแห้งทุกคน แห้งหมดแล้ว ปูไต่งอมเงียมงอมเงียมไปตาสะออดโผตรงกลางกับมึงนู่นนะ เหยื่อยง่ายเหยื่อยแดดมันออกไล่ตามกัน ปลาตัวทางกลางนะพ่อ ปลาตัว ถ้าเอาได้เอาไปทอดนะพ่อเนาะ ทอดกรอบ ดู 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 ข้างกลางอ่ะ เต็มเลย เออ
เหลี่ยมแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ
เออ เหลี่ยมปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ปูทั้งนั้นทุกคน ปูลม น้ำแห้ง